สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการ Healthy Life อีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องของเชื้อเพลิงครับแต่ไม่ใช่เชื้อเพลิงที่ใช้ในรถยนต์นะครับมันไม่เกี่ยวอะไรกับร่างกายแต่เป็นเชื้อเพลิงที่ใช้ในร่างกายของเราครับเนื่องจากว่าร่างกายเราเนี่ยต้องใช้พลังงานแน่นอนพลังงานมันมาจากเชื้อเพลิงกลุ่มไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเมื่อสักเดือนที่แล้วผมได้มีโอกาสไปร่วมสัมมนากับทาง Unicity Global นะครับที่เกาหลีนะครับแล้วก็มีท่านดรเบนจามินบิ๊กแมนนะครับซึ่งเป็น director นะครับของคณะกรรมการที่ปรึกษาของ Unicity ของอเมริกาครับก็ได้วิจัยแล้วก็ได้พูดถึงเรื่องของ fuel หรือเชื้อเพลิงที่ร่างกายใช้เป็นพลังงานครับ แล้วก็ผมคิดว่ามันเป็นประโยชน์มากสำหรับผู้ที่ต้องการที่จะให้มีสุขภาพดีแบบยั่งยืนแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า คนที่ยังหาทางไม่ออกว่าเอ๊ะทำไมเราอ้วนขึ้นทำไมพุงมันไม่ยุบทั้งๆที่ออกกำลังกายแล้วสาเหตุทั้งหมดถ้าเราดูข้อมูลนี้อย่างเข้าใจแล้วจะเข้าใจกระบวนการในการใช้เชื้อเพลิงของร่างกายครับแล้วเราก็จะจัดการกับมันได้แล้วในที่สุดเราก็จะ slender และสุขภาพดีครับเราไปดูกันครับ เชื้อเพลิงร่างกายใช้เชื้อเพลิงเป็นพลังงานได้อย่างไงอ่าเรามาดูกันครับ คือปกติร่างกายเราเนี่ยนะครับที่เราอยู่ได้ทุกวันนี้นะครับจะเดินจะเหินจะทำงานจะออกกำลังกายจะกินหรือแม้จะขับถ่ายล้วนแต่มีขบวนการที่เขาเรียกว่าเมตาบอลิซึมครับ ซึ่งเป็นขบวนการที่เป็น ชีวเคมีแบบขบวนการเล็กๆนะครับมีเกิดขึ้นเป็นล้านล้านขบวนการภายในเซลล์แล้วก็เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้เราอยู่มีชีวิตอยู่ได้ในทุกวันนี้ไม่ว่าจะตั้งแต่กินขับถ่ายเติบโตสร้างพลังงานสร้างกล้ามเนื้อหายใจ นะครับย่อยอาหารพวกนี้ใช้พลังงานหมดเลยครับทีนี้แน่นอนพลังงานมันมาจากไหนล่ะครับพลังงานเหล่านี้ก็ต้องมาจากอาหารที่เรารับประทานเข้าไปทีนี้อาหารที่เรารับประทานเข้าไปเนี่ยทางวิชาการเขาเรียก macronutrient เนี่ยนะครับก็จะมีอยู่สามกลุ่มด้วยกันกลุ่มที่หนึ่งก็คือคาร์โบไฮเดรตคาร์โบไฮเดรตนะครับกลุ่มที่สองคือโปรตีนนะครับและกลุ่มที่สามคือ fat fat หรือไขมันนั่นเองครับ ทีนี้ในสามกลุ่มนี้มีสองกลุ่มครับ ที่ร่างกายใช้เป็นเชื้อเพลิงใช้เป็นพลังงานก็คือคาร์โบไฮเดรตกับ fat หรือไขมันนั่นเองสำหรับโปรตีนนั้นส่วนใหญ่ร่างกายเนี่ยเอาไปใช้เพื่อเป็นการเสริมสร้างกล้ามเนื้อซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเป็นโครงสร้างของร่างกายเราเพราะนั้นวันนี้เราจะไม่พูดถึงเรื่องโปรตีนนะครับเราจะเก็บไว้พูดในโอกาสต่อไปนะครับเพราะนั้นผมวันนี้จะพูดเน้นอยู่ตัว fuel หรือตัวเชื้อเพลิงอยู่สองตัวคือตัวที่เป็นคาร์โบไฮเดรตกับตัวที่เป็น fat ครับ ไอเชื้อเพลิงสองตัวนี้เนี่ยครับร่างกายจะใช้มันเมื่อไหร่จะหยิบอันไหนมาใช้อินซูลินครับ อินซูลินเนี่ยเป็นฮอร์โมนชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นจากการผลิตของตับอ่อนนะครับเมื่อไรก็ตามที่เรารับประทานอาหารเข้าไปเนี่ยอินซูลินก็จะเข้ามามีบทบาทในการจัดการนะครับว่าจะให้ร่างเลือกจะให้ร่างกายเนี่ยใช้เชื้อเพลิงแบบที่เป็น carb หรือหรือคาร์โบไฮเดรตนะครับหรือเลือกที่จะใช้ fat เป็นเชื้อเพลิงอินซูลินจะเป็นคนตัดสินครับ ทีนี้อินซูลินจะตัดสินแบบไหนยังไงล่ะครับ จากข้อมูลงานวิจัยพบว่าอย่างนี้ครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารับประทานอาหารที่เป็นคาร์โบไฮเดรตก็คือแป้งน้ำตาลนะครับซึ่งมีอยู่ทั่วไปอยู่แล้วส่วนใหญ่เรากินก็จะมีแป้งกับน้ำตาลอยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นตัวที่ทำให้ อินซูลินเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและจำนวนมากและจะอยู่ในกระแสเลือดเนี่ยประมาณสักสี่ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยนี่คือ carb ครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าร่างกายเรานะครับรับประทานเป็น fat หรือที่เป็นไขมันผลปรากฏว่ามันไม่มีเอฟเฟกต์ต่ออินซูลินเลยไอ้ไขมันหรือ fat เนี่ยไม่มีผลต่อการขึ้นของอินซูลินเลยนั่นหมายความว่ายังไงครับนั่นหมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่อินซูลินขึ้น แปลว่าร่างกาย switch mode ครับเลือกที่จะไปใช้คาร์โบไฮเดรตหรือแป้งน้ำตาลมาเป็นพลังงานหลักครับส่วน fat เนี่ยจะเลือกใช้น้อยมากหรือแทบจะไม่ได้ใช้เลย ในทางกลับกันครับเมื่อไหร่ก็ตามที่อินซูลินลงแปลว่าร่างกายจะ switch mode ไปใช้ fat หรือไขมันเป็นพลังงานหลักครับ โดยขณะที่เชื้อเพลิงที่เป็น carb จะไม่ใช้หรือใช้น้อยมากครับนั่นหมายความว่ายังไงครับนั่นหมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากินคาร์โบไฮเดรตหรือแป้งและไขมันมากทำให้อินซูลินขึ้นสูงและและร่างกายก็ switch mode ไปเลือกใช้พลังงานหรือใช้เชื้อเพลิงจากคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ไม่ใช้ fat เมื่อไม่ใช้ fat หรือไม่เมื่อไม่ใช้ไขมันไขมันก็จะเกิดการสะสมครับสะสมน้อยๆเป็นสะสมจำนวนมากและในที่สุดร่างกายก็เกิดความอ้วนขึ้นมานี่เองนี่คือสาเหตุครับที่ทำไมเราถึงอ้วนครับก็มาจากตรงนี้ครับทีนี้วิธีการเดียวครับที่เราจะเอา fat หรือเอาไขมันที่เราสะสมอยู่เนี่ยมาเปลี่ยนเป็นพลังงานมาใช้เป็นเชื้อเพลิงได้ ก็คือการทำให้อินซูลินลงนั่นเองครับเมื่อไหร่อินซูลินลงร่างกายจะ switch mode มาใช้ fat เป็นพลังงาน แล้วร่างกายก็จะค่อยๆ slender slender ผอมลงผอมลงเพราะเราเอา fat ไปใช้ครับ ก็เข้ามาสู่โหมดของสุขภาพดีนั่นเองครับอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่ออินซูลินขึ้นเราจะเลือกคาร์โบไฮเดรตมาเป็นพลังงานมาเป็นแหล่งเชื้อเพลิงหลักของร่างกาย ทีนี้ประเด็นก็คือว่าแล้วมันมีปัญหาอะไรตรงไหนเหรอครับมันก็มีปัญหาอยู่ตรงที่ว่าเมื่อไหร่เราทุกวันเนี่ยเราจะเรา take หรือเรารับประทานแต่พวกคาร์โบไฮเดรตเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยคาร์โบไฮเดรตเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วอินซูลินเกิดขึ้นตลอดเวลาขึ้นตลอดเวลาไม่เคยลงเลยเนี่ย มันจะทำให้เกิดอาการอย่างหนึ่งที่เรียกว่าอาการการดื้ออินซูลิน หรือ insulin resistant ใช้อะไรเยอะๆบ่อยๆนานๆจำนวนมากๆร่างกายก็จะเริ่มเคยชินแล้วก็ดื้อกับมันทีนี้การดื้อกับอินซูลินเนี่ยมันไม่ใช่แค่การดื้ออินซูลินโดดๆการดื้ออินซูลินหมายความว่าเมื่ออินซูลินสูงอยู่ในร่างกายเนี่ยมันทำให้เกิดการไปรบกวนการทำงานในระบบฮอร์โมนในส่วนอื่นๆยังผลให้เกิดโรคต่างๆมากมายดังต่อไปนี้ครับโรคอ้วนโรคเบาหวานโรคหัวใจโรคไมเกรนโรคเส้นเลือดสมองตีบโรคสมองเสื่อมโรคมะเร็งโรคไขมันพอกตับโรคข้อเข่าเสื่อมโรคสูญเสียกล้ามเนื้อโรคมีบุตรยาก โรคความดันโลหิตสูงเห็นไหมครับว่าแม้แต่โรคมะเร็งก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของเมตาบอลิซึมครับ เพราะมีการค้นคว้ามีการวิจัยใหม่ๆในระยะหลังๆเนี่ยครับค้นพบว่า ไมโตคอนเดรียซึ่งเป็นตัวผลิตนะครับเป็นตัวผลิตพลังงานให้กับเซลล์มันจะอยู่ภายในเซลล์นะครับเป็นหน่วยเล็กภายในเซลล์เนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามเมตาบอลิซึมเราเสียเนี่ยไมโตคอนเดรียจะทำงานไม่มีประสิทธิภาพเมื่อไมโตคอนเดรียทำงานไม่มีประสิทธิภาพเมื่อไหร่ก็ทำให้เซลล์เกิดการเพี้ยนหรือเปลี่ยนแปลงและในที่สุดนำไปสู่การเป็น มะเร็งนั่นเองครับแน่นอนครับทุกวันนี้เนี่ยนะครับเรารับประทานอาหารคาร์โบไฮเดรตเมื่อทานคาร์โบไฮเดรตอินซูลินก็ขึ้นเมื่ออินซูลินขึ้นร่างกายก็switch mode มาใช้คาร์โบไฮเดรตเป็นแหล่งเชื้อเพลิงเป็นแหล่งพลังงาน เมื่อไหร่ก็ตามเรารับประทาน fat รับประทานไขมันอินซูลินก็จะลงพออินซูลินลงปั๊บร่างกายก็switch mode มาใช้ fat หรือไขมันเป็นแหล่งพลังงานเป็นแหล่งเชื้อเพลิงแบบนี้ คือความสามารถของร่างกายที่มีความยืดหยุ่นเหมือนเหมือนกับรถยนต์ที่มีไฮบริดไฮบริดหมายความว่ามีพลังงานใช้จากพลังงานไฟฟ้าก็ได้ใช้จากพลังงาน เบนซินก็ได้แบบนี้เราเรียกว่า metabolic flexibility ครับความยืดหยุ่นของระบบเผาผลาญนั่นเองครับ แบบนี้ถือว่าสุดยอดครับร่างกายมีประสิทธิภาพครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ย เรารับประทานคาร์โบไฮเดรตเข้าไป แล้วก็รับประทานอาหารคาร์โบไฮเดรตเข้าไปเข้าไปมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆทั้งวันโดยไม่เปิดโอกาสให้อินซูลินลงเลย ให้อินซูลินขึ้นตลอดเวลาขึ้นตลอดเวลาขึ้นตลอดเวลานะครับแล้วในที่สุดอินซูลินก็ค้างอยู่ในระบบค้างอยู่ในร่างกายค้างอยู่ในกระแสเลือดตลอดเวลา ยังผลให้แน่นอนครับก็เกิดภาวะของอินซูลินค้างอยู่ในกระแสเลือดในระดับสูง ตลอดเวลาแล้วก็ร่างกายก็ใช้น้ำตาลเป็นเชื้อเพลิงได้อย่างเดียวถูกต้องไหมครับเพราะร่างกาย switch mode มาเป็นคาร์โบไฮเดรตคาร์โบไฮเดรตก็คือแป้งและน้ำตาลนี่เองเมื่อเราใช้น้ำตาลตลอดเวลาตลอดเวลาไม่มีโอกาสให้ร่างกาย switch mode ไปใช้ fat หรือใช้ไขมันเลยเราก็สะสม fat ขึ้นไปเรื่อยๆครับ fat ก็ อ้วนขึ้นอ้วนขึ้นไขมันก็เยอะขึ้นเยอะขึ้นร่างกายก็อ้วนขึ้นอ้วนขึ้นแบบนี้ครับเราเรียกว่า metabolic inflexibility ระบบเผาผลาญไม่ยืดหยุ่น นี่คือภาวะที่คนส่วนใหญ่ณปัจจุบันเกิดขึ้นครับ metabolic inflexibility ครับเพราะฉะนั้นวิธีเดียวครับที่เราจะแก้ปัญหานี้ได้ก็คือการ ลดการบริโภคคาร์โบไฮเดรตครับคาร์โบไฮเดรตเราลดไปลดไปลดไปเมื่อเราลดครับบริโภคคาร์โบไฮเดรตลงอินซูลินก็ลดลงครับเมื่ออินซูลินลดลงเมื่อไหร่ปั๊บร่างกายก็จะ switch mode มาใช้ fat เป็นแหล่งเชื้อเพลิงเป็นแผ่นพลังงานแทนครับ เพราะนั้น fat ก็จะลดลงและในที่สุดร่างกายเราก็จะลดความอ้วนลงครับ อันนี้คือหลักการง่ายๆครับเป็นหลักวิทยาศาสตร์ครับ ผมยกตัวอย่างอีกเรื่องหนึ่งนะครับให้เห็นชัดเจนก็คือเรื่องของรถ สมมติว่าถ้าร่างกายเราเหมือนกับไอ้รถบรรทุกน้ำมันใหญ่ๆคันนี้นะครับสังเกตไหมครับด้านหลังของรถบรรทุกเนี่ย มีถังเบ้อเร่อเลยครับเป็นเชื้อเพลิงแต่เป็นเชื้อเพลิงที่เอาไปไว้ให้คนอื่นใช้ตัวเองไม่ได้ใช้ครับตัวเองเนี่ยรถคันนี้ขับเคลื่อนได้ก็เพราะไอ้ถังน้ำมันเล็กๆที่อยู่ด้านล่างนะที่ผมวงวงไว้นะครับก็คือผมก็คือเปรียบเสมือนกับคาร์โบไฮเดรตที่มีอยู่ในร่างกายเรานี่เองครับ เราต้องบริโภคคาร์โบไฮเดรตบ่อยเพราะคาร์โบไฮเดรตที่เราสะสมอยู่ในร่างกายมันมีน้อยมากมันไม่ได้เยอะอะไรนะครับเพราะฉะนั้นพอเราใช้หมดปั๊บเราก็ต้องเติมอีกเพราะเราไม่มีโอกาสแล้วเราก็เติมไปเรื่อยเติมไปเรื่อยเติมไปเราก็มีไม่มีโอกาสที่จะใช้เชื้อเพลิงที่เป็น เป็นถังใหญ่ที่ผมเรียกว่า fat เนี่ยอยู่ด้านหลังเลย เพราะมันใช้ไม่ได้เพราะมันไม่มีท่อต่อไป ที่การที่เราจะเอาท่อต่อจากไอ้เชื้อเพลิงถังใหญ่ที่เราเรียกว่า fat เนี่ยไปสู่เครื่องยนต์เราได้เนี่ยก็มีอยู่หนทางเดียวคือการลดอินซูลินครับเมื่อไหร่อินซูลินลดลงปั๊บก็เปรียบเสมือนการต่อท่อจากถังน้ำมันใหญ่ก็คือถัง fat เนี่ยวิ่งเข้าสู่เครื่องยนต์วิ่งเข้าสู่ร่างกายเราร่างกายเราก็จะใช้ fat มาเป็นแหล่งเชื้อเพลิงและเป็นแหล่งพลังงานครับนี่ครับเห็นภาพนะฮะ เมื่ออินซูลินลง ร่างกายเลือกใช้ fat หรือไขมันเป็นเชื้อเพลิงเป็นพลังงานเมื่อเอา fat มาใช้เป็นเชื้อเพลิงเป็นพลังงานปั๊บร่างกายก็จะสร้างผลิตโมเลกุลเล็กๆชนิดหนึ่งที่เราเรียกว่าคีโตนครับที่เกิดจากการย่อยสลาย fat หรือไขมันในร่างกายเราให้เปลี่ยนเป็นคีโตนและคีโตนก็จะเป็นแหล่งพลังงานของร่างกาย คีโตนมีประโยชน์มากนะครับเมื่อเข้าสู่ร่างกายปั๊บนี่ครับมีผลต่อหลายสิ่งหลายอย่าง ยกตัวอย่างเช่นชัดเจนมากคือเรื่องสมองครับ มันรักษาอัลไซเมอร์ได้นะครับ มีการวิจัยใหม่ๆพบว่าสมองเนี่ยรับคีโตนที่มากพอเนี่ยจะทำให้เพิ่มการเรียนรู้แล้วก็ ลดการเป็นอัลไซเมอร์ครับในแง่ของกล้ามเนื้อครับปรากฏว่ามันเพิ่มประสิทธิภาพในการออกกำลังกายมากขึ้นครับ แล้วก็ลดความเครียดจากการใช้ออกซิเจน หรือถ้าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า oxidative stress ครับในแง่ของหัวใจครับมีการวิจัยค้นพบว่ามันตัวคีโตนเนี่ยเพิ่มประสิทธิภาพในการหดตัวของกล้ามเนื้อหัวใจครับมันมีการวิจัยค้นพบว่าคนไหนก็ตามที่หัวใจกำลังจะล้มเหลวเนี่ยหัวใจจะต้องการคีโตนมากกว่าปกติ เพื่อต้องการให้ใช้คีโตนมาในการบีบกล้ามเนื้อหัวใจให้ทำงานเพื่อส่งเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย นอกจากนี้ยังมีการวิจัยพบว่ามันช่วยอัตราการเผาผลาญของเซลล์ไขมันของร่างกายเราด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับมีการค้นพบว่าคีโตนช่วยในการยับยั้งการอักเสบในร่างกายหรือการ inflammation นะครับการอักเสบในที่นี้หมายถึง inflammation นะครับไม่ใช่การอักเสบที่เกิดจากเชื้อโรคนะครับเป็นการอักเสบที่เกิดขึ้นในกระบวนการภายในร่างกายนี้เองครับ เพราะนั้นคีโตนมีประโยชน์ต่อร่างกายมากครับ เพราะฉะนั้นพอถึงตรงนี้เนี่ย ผมก็อยากแนะนำนะครับว่าในแง่ของอาหารที่เรารับประทานในมื้อหนึ่งหนึ่งเนี่ยเราควรจะประกอบไปด้วยสามส่วนด้วยกันและเราควรจะโฟกัสแบบไหนยังไงอันที่หนึ่งครับให้เน้นโปรตีนครับเพราะโปรตีนช่วยในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอครับอันที่สองครับให้เติมเชื้อเพลิงด้วยไขมันครับ ก็คืออย่ากลัวไขมันครับจริงๆแล้วไขมันเป็นแหล่งพลังงานที่ดีของร่างกายนะครับ อย่าไปกลัวไขมันการกลัวไขมันเป็นข้อมูลเก่าแล้วครับข้อมูลใหม่คือคุณต้องใช้ไขมันให้เป็นประโยชน์ครับ และอันที่สามครับควบคุมคาร์โบไฮเดรตเราต้องจำกัดการรับประทานแป้งและน้ำตาลโดยทั่วไปก็ไม่ควรเกิน สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เต็มที่ครับอย่าให้เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดีที่สุดครับและทำไมเราต้องทำแบบนี้ครับ ก็เพราะว่าในแง่ของการคุมคาร์โบไฮเดรต เมื่อสักครู่เราศึกษาแล้วเราพบว่า คาร์โบไฮเดรตมีผลต่ออินซูลินสูงมากเมื่อไหร่รับประทานแป้งและน้ำตาลหรือคาร์โบไฮเดรตเยอะเกินเหตุจะทำให้อินซูลินชูดขึ้นอย่างรวดเร็ว นะครับในขณะที่โปรตีนนี้ มีผลต่อการขึ้นของอินซูลินน้อยมากครับขึ้นขึ้นแต่ขึ้นเล็กน้อยนะเพราะนั้นเรายังรับประทานเรายังเน้นตรงนี้ได้เพราะมันมีคุณประโยชน์ในแง่ของซ่อมแซมและก็สร้างกล้ามเนื้อนะครับ และสุดท้ายครับมีการวิจัยพบเลยครับว่าเมื่อไหร่รับประทานไขมันไม่มีผลต่อการขึ้นของอินซูลินเลยเพราะนั้น สาม macronutrient นี้เวลารับประทานต้องจัดสรรให้เป็นประโยชน์ครับหนึ่งเน้นโปรตีนครับสองเติมเชื้อเพลิงด้วยไขมันและสุดท้ายควบคุมการรับประทานคาร์โบไฮเดรตครับหรือแป้งน้ำตาลเองนะครับ ทีนี้เรามาดูครับในชีวิตประจำวันหนึ่งๆเนี่ย เวลาเรารับประทานอาหารเนี่ยมีผลต่ออินซูลินยังไงแล้วมีผลต่อการเผาผลาญเชื้อเพลิงของเราอย่างไงบ้างนะครับ เริ่มต้นเราตื่นขึ้นมาแต่เช้าปั๊บเรารับประทานอาหารเช้าอาหารเช้าก็จะอุดมไปด้วยคาร์โบไฮเดรตครับก็มีแป้งและน้ำตาลแน่นอนก็จะทำให้อินซูลินสูงขึ้นครับเมื่ออินซูลินสูงขึ้นปั๊บอินซูลินใช้เวลาในการตกลงมาประมาณสี่ชั่วโมงพอสี่ชั่วโมงเริ่มตกปั๊บเรากำลังจะเริ่มเผาผลาญไขมันก็ปรากฏว่า เราก็เริ่มรับประทานอาหารกลางวันครับอาหารกลางวันก็อุดมไปด้วยคาร์โบไฮเดรตครับ มันก็ดึงอินซูลินขึ้นไปใหม่พอดึงอินซูลินขึ้นไปใหม่อินซูลินใช้เวลาในการลงมาสี่ชั่วโมงนะครับพอสี่ชั่วโมงลงไปปั๊บเริ่มเผาผลาญไขมันได้นิดหน่อยปั๊บเราเริ่มรับประทานอาหารเย็นอีกแล้วครับมันก็ดึงอินซูลินขึ้นไปใหม่ครับแล้วก็มันจะตกลงมาในช่วงประมาณสี่ชั่วโมงนะหลังจากนั้นก็นอนนะครับช่วงนี้คือช่วงที่ร่างกายได้เผาผลาญไขมันนะครับจนถึงเช้าในวันใหม่ สังเกตไหมครับว่ารอบในการเผาผลาญไขมันเนี่ยเป็นรอบที่ค่อนข้างสั้นมากมีเวลาน้อยในการเผาผลาญไขมันมากมีเวลาเผาผลาญไขมันแบบเป็นเรื่องเป็นราวก็คือช่วงตั้งแต่เย็นนะครับกลางคืนนอนจนถึงเช้าวันใหม่ปั๊บ เพราะฉะนั้นหลักการในการเว้นช่วงรับประทานอาหารจึงเป็นหลักการเว้นช่วงสี่ สี่ และสิบสอง สี่ สี่ สิบสอง สี่ไม่เกินหกชั่วโมงสี่ไม่เกินหกชั่วโมงสิบสองไม่เกิน สิบสี่ชั่วโมงครับเห็นภาพนะครับเมื่อไหร่อินซูลินขึ้น แปลว่าร่างกาย switch mode มาใช้คาร์โบไฮเดรตเป็นเชื้อเพลิง เมื่อไหร่อินซูลินลงแปลว่า ร่างกาย switch mode มาใช้ fat หรือไขมันเป็นแหล่งเชื้อเพลิงครับ เราจะสวิตช์ไปสวิตช์มาได้ ก็เพราะ เครื่องมือที่สำคัญที่ชื่อว่าอินซูลินครับ ถ้าเราจัดการกับอินซูลินได้ เราก็สามารถที่จะสร้างร่างกายให้มี metabolic flexibility ได้ สวิตช์ระหว่างคาร์โบไฮเดรต กับไขมันได้ครับ ในขณะเดียวกันเราก็จะไม่เกิดอาการที่เขาเรียกว่า insulin resistance หรือการดื้อต่ออินซูลิน เมื่อไม่เกิดการดื้อต่ออินซูลิน ก็จะทำให้เราปราศจากโรคต่างๆ ที่เป็นโรคที่ปัจจุบันเราเรียกว่าโรค เอ็น ซี ดี หรือ Metabolic Syndrome นั่นเองครับ แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ